สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม 2567 ครับ เที่ยง 45 นาทีนะครับ ครับวันนี้ก็ อยากมาแสดงความเห็นนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของ พรรคประชาชน ที่เป็นพรรคใหม่ของพรรคก้าวไกลนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาส ดูคลิปนะครับดูคลิปแล้วก็ติดตามข่าวสาร แล้วก็แสดงความยินดีกับเงินบริจาคได้ถึงตั้ง 15 ล้านนะ ก็ถือว่ายังมีมวลชนที่สนับสนุนเยอะนะครับเยอะ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ผม เป็นกังวลนะครับ เป็นกังวล ว่าทำไม คุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณเท้งเนี่ย หัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ย ทำไมถึงยังจะดึงดัน แก้ไขหรือไปยุ่งมาตรา112นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา โดนอีกนะครับ โดนอีกซึ่งก็มีเรื่องอยู่อีก44 สส ที่ปปช.กำลังร้องสอบหรือว่า กำลังอยู่ในโปรเซสกระบวนการอยู่ ผม ในฐานะที่ถึงแม้จะอยู่เพื่อไทยนะครับ แต่ว่าผมเห็น เราอยู่ในสภาเนี่ย เราก็เห็นหมดแหละสสแต่ละคนเป็นยังไง ทุกพรรคนะครับ และในพรรคก้าวไกลเนี่ย ก็เห็นก็อยู่ในกรรมาธิการเดียวกัน นะครับที่เจ้านายผมเป็น กรรมาธิการอยู่ ผมก็เห็นใจอนาคตเด็กพวกนี้นะ เพราะว่าบางคนเนี่ย เขาก็ได้เข้ามาโดยกระแสนะครับ อนาคตก็กำลังดีอาจจะโดนสอยไปด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า มาถึงในจุดเนี้ย พอทำไม พรรคก้าวไกล หรือว่าพรรคประชาชนเนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งกับ112เลย วางลงไปเลย ไปยุ่งกับ เอาศาลรัฐธรรมนูญออก เปลี่ยนแปลงศาลรัฐธรรมนูญ เปลี่ยนแปลงตุลาการรัฐธรรมนูญ หรือว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ ยังเป็นซากเดนของ คณะรัฐประหารทำให้มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น จับมือกับพรรคเพื่อไทย นะครับจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาล ล้างกฎหมายที่มีอยู่ ของคสช.หรือกฎหมาย ที่ไม่เป็น คุณกับฝั่งประชาธิปไตยอย่างนี้ดีกว่าไหม สถาบันก็ ยกท่านไว้เลยไม่ต้องไปยุ่งอ่ะ ในใจ ก็ รู้ว่าอยากจะแก้ไขอยากจะเปลี่ยนแปลง แต่ว่าพูดถึงเนี่ยถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขา เขาก็ไม่มายุ่งกับเราแค่นั้นเองนะครับ มันเป็นบทพิสูจน์ละ อันนี้ผม สิ่งที่ผม เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ยอมรับว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ เปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะนะครับ แต่ว่า เราไปปลดไอ้ พวกศาลรัฐธรรมนูญพวกนี้ดีกว่าไหม นะครับ ดีกว่าไหม อันนี้พูดด้วย ถ้าเป็นเพื่อนกันน่ะถ้าเป็นเพื่อนกันนะ ถ้าเป็นเพื่อนกัน ก็อยากจะบอกอย่างเงี้ย ไปแก้รัฐธรรมนูญดีกว่า นะ ไป เอาปลดตุลาการดีกว่า หรือ ฟ้องคดีเลย ฟ้องคดีกับ ศาลรัฐธรรมนูญเลยฟ้องคดีกับตุลาการรัฐธรรมนูญเลย เล่นไปอย่างนั้นเลยดีกว่าไหม หรือว่าไปประท้วงประท้วงแบบที่อเมริกา ไปประท้วงหน้าบ้านนะประท้วงแบบสงบเลย ไปประท้วงศาลรัฐธรรมนูญนะไปยืนถือป้ายอะไรเงี้ย ให้มันเข้มข้น เพราะว่าอย่างเคสของ แนนซี่ เปโลซี่อ่ะที่ตอนนั้นเป็นประธาน สภาสหรัฐอ่ะ เขา ถูก ประท้วงต้านสงครามนะสงครามอิรักไปนอนหน้าบ้านเลย ไปนอนหน้าบ้านเลยไม่ต้องคิดอะไรมากอย่างนั้นดีกว่าไหม ไปยืนหน้าศาลรัฐธรรมนูญดีกว่าไหมประท้วงแสดงสิทธิเสรีภาพ นะครับหรือ โต้แย้งอะไรศาลรัฐธรรมนูญ ดีกว่าจะมายุ่งกับ สถาบันเนี่ย ถามว่าผมเห็นด้วยกับแก้112ไหม ผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วย แต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่เวลาแล้วมันอาจจะไม่ใช่เวลาแล้วนะ มันอาจจะไม่ใช่เวลาแล้วมันเปลี่ยนรัชสมัยไปแล้ว นะมันเปลี่ยนเวลาไปแล้วหรือ คุณเอาเวลาเนี่ยไปช่วยทนายอานนท์ ไปช่วยน้องๆดีกว่าไหม ไปช่วยน้องๆที่เขาติดคุกอยู่อ่ะ ไปพยายามตรงนั้นดีกว่าไหมดีกว่าไป วิ่งชนกำแพงอย่างเงี้ย อันนี้ผมมองอย่างนี้นะครับผมมองอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงแต่ว่าอยากจะแสดงออก สักนิดหนึ่ง ว่าอย่าไปยุ่งเลย อย่าไปยุ่งเลยโดนแล้วก็จะโดนอีก โดนแล้วจะโดนอีกแล้ว ก็จะหนักกว่านี้ด้วย นะครับ ก็เลยอยากแสดงความคิดเห็นตรงนี้นิดหนึ่งว่า เห็นว่านโยบายมี300เรื่อง ทำเรื่องให้ ประชาชนอยู่ดีกินดีดีไหมสส ไปทำหน้าที่ของสสทำหน้าที่ ดูแลประชาชนให้ดีที่สุด บรรเทาความเดือดร้อนนะ จากภาวะเศรษฐกิจดีกว่าไหม ซึ่งอันนี้ก็เป็น หน้าที่นะครับ เป็นฝ่ายค้านก็ยังสามารถที่จะ ร่วมงานกับรัฐบาลได้นะครับ มันมีวิธีการ ตั้งหลายอย่าง ที่จะ ประสานความร่วมมือกัน เพราะว่าทุกคนก็มาเป็นสสเนี่ย มาทำงานการเมืองเนี่ยก็มีความปรารถนาดี กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะแสดงความเห็นไว้ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าเป็นเพียงความ คิดเห็นหนึ่ง นะครับ ที่ อยากจะบอกผ่านไปถึง พรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชน ลองทำมันมี priority อื่น อันที่จำเป็นจะต้องทำ มากกว่าที่จะไป แก้112นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ